หญิงพรหมจรรย์แห่งเมืองนาซสเด็จได้มอบหัใจของเธอให้แก่ปีศาจและได้อธิษฐานจงสิโลราบต่ออำนาจของพระองค์และต่อมาจงเผยตัวตนของเจ้ามาายคือจุดเริ่มต้นหัวใจที่โูมีปลูกทายได้มาจากไหนครับ เมือ่อตะวันขึ้นสามครั้งหลังจากโซมีตายนะปีศาจจะถือกำเนิดแกได้หัวใจโซมีมาจากไหนแกทำอะไรลงไปบอกฉันมาคืนแรกมันกอกกินคืนสอม,มันกัดกลืน สามมันคืนชีพจงไปซะไปจากลูกสาวฉันซะจงไปซะเมื่อถึงเวลามันจะฟื้นคืนจากความตายภายในสามวันปีศาจประสิทธิ์หกกุมภาพันนี้ในโรงภาพยนต์